สวัสดีครับพี่น้องบ่าวทองก็มาถึงสนามตะกร้อเป็นที่เรียบร้อย ผิดหวังเป็นอย่างมากวันนี้ครับพี่น้องเฉียดเป็นแต้มหนึงสื่อสองหกออกหนึ่งหกครับพี่น้อง อ้ายสู้ต่อไปเห็นบ่
สู้ต่อไป ครับสู้สู้ยังมีชีวิตอยู่ต้องสู้
เศร้ามากกับบุญไหว้พอตกบ่ายก็คึกคัก พอตกเย็นก็เป็นไปตามคาดเห็นว่าคือเก่าครับพี่น้องโอ้ยวาสนาเงินเทวดาครับคันเหงือบ่ออกบ่ได้เออเพิ่นว่าแม่นบ่เงินเทวดา
แมน แมน เงี้ยหาบ่ออกบ่ได้เพิ่นดอก
เออ เพิ่นลอยมาเฮาบ่มีวาสนาเฮาบ่มีบุญครับพี่น้อง
แมนแมน
เอ้ยบนบนอ้าวมื้อนี้โอ้ยสภาพอากาศเป็นตลอดบ่
รอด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 ครับ
รอดรอดหยังรอดใต้
รอดห่วง
โอ้รอดหัว โอ้ยบรรยากาศครับพี่น้องคือฟ้าคือฝน เอ้ยเย็นนี่เขาเวทนึกเอาครับพี่น้องเย็นนี่ อ่าโอ้ย
ก็เวรกรรมเวรกรรม
เมียนป่าคือมาไว้นะ
โอ้ยมันนี่ครับ
อ่ะ ทักทายเป็นภาษานะ
โอ้ยมันนี่เมื่อยครับมันนี่ <laughs> เรียกมาถึงเลยเมื่อย
เมื่อย ใช่บ่บ่ถามว่าเอาความรอมาจากเปอร์เซ็นต์มัน
เอาเก้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เอามาแค่ยี่เศร้ามันยังเศร้าโอ้ยี่สิบโอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับไปบ้านแปดสิบ
ไป เอามาแค่นี้ไปมันคือรอแต่คันเสียบ่มาเต็มร้อย มันสิบ่ ห่วย
นี่แก้เอาผลเหรอครับรถสิบล้อหนึ่งผลเหรอ
ไป อ่ะปิดคลิปนะเอาคลิปนี้เอาไปซับนี่คลิป
คลิปนี้ไว้ที่นี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ
คลิปหน้าเจอกันใหม่
คลิปหน้าเจอกันไหมครับกับบ่าวทองคนรวยบ่บ่เลิก
บาย บายบาย